AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ ช่วงต้นเดือนของพฤษภาคมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดอะไรแบบเบาๆ ง่ายๆ แล้วก็เหมือนมาอัปเดตข่าวคราวของตัวผมเอง แล้วก็สถานการณ์ว่าจะไปยังไงต่อหรืออะไรยังไงนะครับ หลังจากที่ผมก็ พูดตรงๆนะครับว่าผมกลับมาอยู่บ้านนะครับ ผมอยากจะพัฒนาบ้านเกิด อยากจะทำอะไรต่างๆที่บ้านหลังนี้ให้มันสามารถสร้างรายได้ก่อเกิดรายได้ แล้วก็ทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาเที่ยวป่างิ้ว อยากมาเที่ยว อยากมาพักผ่อน อยากมาเรียนรู้อะไรต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ ผมก็เลยคิดว่าเรื่องเกษตรอินทรีย์อะครับ ผมว่าผมก็ ศึกษาเรียนรู้มาอยู่เกือบ2 ปีละ ผมก็พอมีความรู้เรื่องการทำน้ำหมัก เรื่องการปลูกผักสลัดเรื่องอะไรต่างๆ ก็ตอนนี้ หลักๆเลยอาชีพหลักเลยของผมก็คือตอนนี้รายได้หลักของผมก็มาจากโลกออนไลน์เป็นหลักนั่นก็คือขายภาพออนไลน์ สมัยก่อนก็เคยสร้างเว็บไซต์ขายภาพ .com ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เราเอาภาพต่างๆของเราอะครับ ไปขายไปทำขายส่งต่างประเทศแทนกับพวกเว็บ Shutterstock Adobe อะไรพวกต่างๆ Adobe Stock แล้วก็อะไรต่างๆอีกเยอะแยะครับ ที่เราส่งขายไป แล้วเราก็ได้ค่าตอบแทนจากค่าคอมมิชชั่นกลับมาให้เราประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นเงินดอลลาร์ แล้วก็ นำเข้ามาแปลงเป็นเงินบาทคร่าวๆก็จะประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยรายได้ทางที่2ของผมอะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกเกษตรอินทรีย์ต่างๆเนี่ยแหละครับ ผมก็พยายามจะพัฒนาก็ตอนเนี้ยก็สร้างเพจ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับ ถ้าใครมี Facebook ก็อาจจะพิมพ์คำว่า AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มก็จะเจอผมนะครับ ขอบคุณ 112 คนที่ถูกใจแล้วก็ 114 คนผู้ติดตามนะครับ ถึงแม้มันจะยังไม่เยอะมากอะไร แต่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นความชอบความอะไรส่วนตัวของผม แล้วก็ผมรู้สึกว่า YouTube มันเป็นช่องทางหลักที่ผมจะสามารถพัฒนาตัวเอง สามารถ พัฒนาเรื่องการอัดคลิปวิดีโอ สามารถเรื่องการต่อยอดไอเดียอะไรต่างๆ หรือนำมาเล่าสู่กันฟังในรูปแบบของภาพเคลื่อนไหวก็คือของในรูปแบบของวิดีโอ เพื่อให้ คนที่สนใจแล้วก็กดติดตามผมได้เรียนรู้ ไม่ใช่ที่แค่ภาพนิ่งอย่างเดียวเหมือนการถ่ายภาพอะไรเงี้ยครับ และทีนี้ ความชื่นชอบของผมต่อมาก็คือผมชอบถ่ายภาพ ตอนสมัยผมอยู่กรุงเทพเมื่อ ตั้งแต่ปี 44 จนถึง เกือบ 20 ปีอะครับ ผมก็ อาชีพหลักผมเป็นโปรแกรมเมอร์ทำเว็บไซต์ทำอะไรแล้วก็ดูแลเซิร์ฟเวอร์ให้บริษัท แห่งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับจดมหาชนดูแลเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ เวลาว่างเสาร์อาทิตย์ของผมอะครับ ผมก็จะไปสอนถ่ายรูป เพราะว่าผมชอบถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกผมก็จะมีเว็บไซต์สอนถ่ายรูปสมัยก่อนก็ photonovit photonovit.com ก็คือสร้างชุมชนคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ แบบมือใหม่ขึ้นมาสอนตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงขั้น advance อะไรอย่างเงี้ยครับ จนสุดท้ายพอกลับมาอยู่บ้านผมก็เลยคิดว่าอยากจะเอาความรู้ อยากจะเอาอะไรสิ่งต่างๆ ทุกอย่างอะครับ มาผสมปนเปกัน นั่นก็หมายความว่า รายได้หลักของผมก็คือ ขายภาพออนไลน์ก็คือ stock photo ต่างๆ รายได้ที่ 2 ก็คือ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มก็คือจะทำ ผักสลัด จะทำปลูกพวกผักสลัดออร์แกนิกต่างๆ แล้วก็สร้างมูลค่าให้มันมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ได้พื้นที่ฟรีจากเพื่อนบ้านที่เขาอนุญาตให้เราเอาผักของเราไปวางได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเพิ่มพื้นที่ในการปลูกผักของเราได้มากขึ้นด้วย เดี๋ยวก็ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ อันดับที่ 3 ต่อมาคือผมก็ทำพวก เลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยไส้เดือน EF อันเนี้ยก็จะเอามาต่อยอด เพื่อมาใช้กับผักสลัดของเรา แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งขาย แล้วก็ทำน้ำหมักต่างๆ เพื่อลดผักสลัดของเรา อันนี้ก็จะเป็นรายได้เสริมๆรองลงมา และทีนี้ มีอีกรายได้หนึ่งครับ ที่ผมรู้สึกว่า ผมชอบถ่ายภาพมากๆ แล้วผมก็สมัยก่อนน่ะ ที่อยู่กรุงเทพอะครับ ผมมักจะชอบไปท่องเที่ยวต่างๆ ทีนี้ก็เลยคิดว่า ผมสร้างเพจ ปลายแอลสุโขทัยมา มันยังไม่ค่อยอัปเดตอะไร เพราะว่าหลังๆมาผมทำงานหนักมาก ผมก็เลยยังไม่มีเวลาไปเที่ยวถ่ายภาพเพื่อพาแอลสุโขทัยปลายแอลแอลแปลว่าเที่ยวนะครับ ก็คือ หลักๆของผมผมจะชอบถ่ายรูป ผมก็เลยคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่ผมอาจจะทำ เหมือนอารมณ์โฮมสเตย์อะครับ ทำเหมือนอารมณ์โฮมสเตย์แต่เน้นไปที่คนที่ชอบถ่ายภาพเหมือนผม อยากเรียนรู้ในการถ่ายภาพ อยากจะ เรียนรู้อะไรต่างๆ ใครสนใจก็พิมพ์คำว่า AiSarn ปาแอลสุโขทัยได้นะครับ มีเพจอยู่ แต่ไม่ค่อยได้อัปเดต เพราะว่าผมเปิดร้านทุกวัน ก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะพาไปแอวที่ไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพแถวๆบ้าน เก็บบรรยากาศ เก็บอะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมอยากจะเอาการถ่ายภาพ พาเที่ยวปลาแอวสุโขทัยเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ปลาแอวแค่สุโขทัยละแต่หลักๆตอนนี้ก็คือจะเอาปลาแอวสุโขทัยคือพาเที่ยวในหมู่บ้านเพื่อใครที่สนใจเกี่ยวกับอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับผมก็จะพาเที่ยวที่อำเภอศรีสัชนาลัย โดยอาจจะพักเป็นโฮมสเตย์ที่บ้านผมในราคาย่อมเยา เป็นแพ็กเกจว่าราคานั้นราคานี้อะไรอย่างเงี้ยครับมาพักแล้วผมก็จะพาเที่ยว แล้วก็สอนถ่ายภาพต่างๆด้วย สอนเทคนิคสอนอะไรต่างๆในการถ่ายภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า ถ้าถามว่า ผม ถ่ายอะไรมาบ้างเยอะแยะมากไหมอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่ายมาเยอะไปหมดนะครับ แต่ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นแถวถ้ำธารวสันต์น้ำตกตาดดาว อันนี้จะเป็นวัดที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับวัดป่างิ้ว ผมก็เลยคิดว่า ผมน่าจะ เอาเทคนิคต่างๆในการถ่ายรูปอะครับ มาใช้ ในการพาเพื่อนๆมาเที่ยว มาแอวเหมือนพาเพื่อน มาพักผ่อนต่างจังหวัดมาเที่ยวบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็จะเป็น ไกด์เพื่อพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปหามุมสวยๆให้ถ่าย แล้วก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพเกี่ยวกับกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่า ในอนาคตอันใกล้เนี่ยครับอาจจะปรับปรุง AiSarn ปลาแอวสุโขทัยเนี่ยเป็น เหลือ AiSarn ปลาแอวแต่จะพาเที่ยวสุโขทัยในมุมมองของผม สำหรับคนที่เขาสนใจจะไปเที่ยวตรงนี้อาจจะมีแพ็กเกจนี้แพ็กเกจนี้2 วัน 1 คืนอะไรเงี้ยโดยอาจจะพักที่บ้านผมโฮมสเตย์ที่บ้านผมหรือถ้า อาจจะไม่ชอบความอยากจะชอบ ความสะดวกสบายหน่อยเดี๋ยวผมก็จะพาไปพัก ตามสถานที่ที่เขามีให้พักเป็นห้องเป็นอะไรก็ได้แถวหาดเสี้ยวแถวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พาไปเที่ยวได้แล้วก็ พอถึงเวลาก็จะพาไปถ่ายรูปนู่นรูปนี่อะไรเงี้ยในมุมที่สวยๆเพื่อให้ได้ภาพสวยๆกลับไปแล้วก็ ให้คนที่มือใหม่ๆได้เรียนรู้ในการถ่ายภาพ ว่าการถ่ายภาพสวยมันคือศิลปะเลยนะครับ มันคือศาสตร์อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าภาพสวยงามเนี่ยมันเกิดจากไม่ใช่ว่าถ่ายสักแต่ถ่ายไปมันอาจจะมีของเรื่ององค์ประกอบ เรื่องมุมมองเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด เพราะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า เราควรจะ เอาความรู้ความสามารถของเราอะครับ มาหารายได้เพิ่มแล้วก็มันเป็นความชอบของเราด้วยมันอาจจะเป็นรายได้เสริมอีกรายได้หนึ่งรายได้เสริมอีกจากอีกทางหนึ่งของผมเพื่อทำให้คนรู้จักสุโขทัยมากขึ้นหรือรู้จักป่างิ้วรู้จักอำเภอศรีสัชนาลัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเอามารวมกันได้ก็เลยอาจจะเป็นทริปปลาแอลสุโขทัยในแพ็กเกจต่างๆในรูปแบบของผมก็เอาแต่ความที่ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวสุโขทัย แล้ว เราก็ลองติดต่อผมมาก็ได้อย่างเช่นคุณไม่มีรถไม่มีอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะ เตรียมไว้ให้หรืออะไรไว้ให้แล้วก็บอกแพ็กเกจต่างๆด้วยว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณจะมา อยู่กี่วันกี่คืนคุณอยากได้บรรยากาศแบบไหนบ้าง อยากได้แบบวิวทิวทัศน์แบบไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะคิด เป็นแพ็กเกจขึ้นมาว่าต้องการไปถ่ายภาพแนวไหนบ้างอะไรเงี้ยก็ลองมาคุยกันก่อนได้ ผมเท่าที่ผมมองผมก็อาจจะพยายามจัดแพ็กเกจต่างๆก็ค่อยๆคิดไปครับว่าจะทำยังไงได้บ้างแต่ผมรู้สึกว่า ขอบคุณ41คนที่ถูกใจแล้วก็มี42ผู้ติดตามนะครับในส่วนของ AiSarn แปลสุโขทัย ในอนาคตนี้ก็ เพจเนี้ยมันน่าจะมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นเพราะผมอาจจะ เอารูปเอาอะไรต่างๆมาลงมากขึ้นแล้วอาจจะจัดทริป สำหรับสอนถ่ายภาพด้วย พายแอลสุโขทัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่สนใจ แล้วก็พร้อมที่อยากจะเรียนรู้ในการถ่ายภาพไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือในส่วนของเพจปลายแอลสุโขทัยแต่จริงๆผมก็มีเพจเยอะแยะเลยนะครับที่ผมสร้างไว้ อย่างเช่น AiSarn คลังความรู้นี่ก็จะเป็นเพจที่ผมเอาความรู้ต่างๆมาใส่เข้าไว้ เพราะมันเป็น เกี่ยวกับความรู้เรื่องการถ่ายภาพอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ครับ เอามาสอนโปรแกรมอะไรเงี้ยก็มาใส่ไว้ซึ่งมันจะมีอยู่ในช่องของ YouTube ของผมอยู่แล้ว ช่อง YouTube ของผม ก็ขอบคุณ ผู้ติดตาม 458 คนมากๆเลยนะครับที่ติดตามมาจนถึงขนาดนี้แล้วก็ ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันดีกว่านี้ก็คืออยากจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ของผม ก็จะมี เป็นหมวดเป็น short สั้นเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วก็มีหมวด AiSarn ออร์แกนิกฟาร์มอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับเรื่องของ AiSarn ออร์แกนิกฟาร์มนี่ AiSarn ไปสุโขทัยก็ใครยังไม่เคยอันนี้เป็นคลิปแรกของผม ทำมาเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้เพิ่งเป็นคลิปแรกๆเลยในการอัดคลิปพาท่องเที่ยวมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบอะไรแต่โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่า ผมสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้แล้วก็ AiSarn ลุยคริปโตนี่ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของ ผมศึกษาเรื่อง NFT เกม NFT หรืออะไรเกี่ยวกับพวกโลกออนไลน์อะครับ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกเนี้ยก็ปรึกษาผมได้ก็ผมก็เรียนรู้กับมันด้วยเพราะว่า มันก็เป็นช่องทางหนึ่งในการหาเงินหารายได้ออนไลน์จากเรา ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองเราก็จะสามารถ เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆต่างๆ เยอะแยะไปหมดส่วน AiSarn พาเล่นเกมนี่ก็จะเป็นแนวพักผ่อนครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะพาเล่นเกมบ้างแล้วเกมไหนที่น่าสนใจเกมไหนที่มันมีโอกาสที่จะ ถ้าเราเล่นเก่งจริงๆก็อาจจะได้รถได้เงินได้อะไรก็ว่ากันไปในส่วนของพวก sandbox อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้เหรียญ คริปโตเคอเรนซีมาแล้วก็แลกเป็นเงินบาทเราได้อย่างเงี้ยแล้วก็ AiSarn รู้แล้วบอกต่อก็จะเป็นแนวที่อะไรก็แล้วแต่ที่ผมถนัดไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือว่าโปรแกรมอะไรต่างๆเงี้ยผมรู้เรื่องอะไรผมก็จะเอามาบอกต่อ ส่วน AiSarn อยากเล่านี่ ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปนี้เลยครับเป็นคลิปที่ผมอยากจะเล่าขึ้นมาอยากเล่าอะไรผมก็เล่าไปเรื่อย เพราะผมเป็นคนชอบเรียนรู้ แบ่งปันศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรก็จะมาเล่าสู่กันฟังซึ่งคลิปนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ AiSarn อยากเล่าเนี่ยแหละครับสำหรับวันนี้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ แผนงานของผมในปีนี้ที่จะทำให้มันเกิดขึ้น นั่นก็คือ 1 พัฒนา การถ่ายภาพสต็อกของผมไปเรื่อยๆก็คือส่งภาพสต็อกส่งขายไปเป็นรายได้หลัก 2 เปิดร้านบางวันเพื่อรับถ่ายเอกสารหรือ อะไรต่างๆที่เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็3ก็คือยังรับพวกงานไดคัดภาพสินค้าตัดต่อภาพอะไรที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับก็คือลบางส่วนของภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ยังทำอยู่เป็นงานออนไลน์ แล้วก็ดูแลเว็บไซต์ดูแลเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆก็ยังทำอยู่สำหรับลูกค้าเก่าอย่างเงี้ยส่วนลูกค้าใหม่ก็อาจจะต้องมาคุยกันใหม่ในเรื่องของราคาต่างๆแล้วก็ AiSarn ออร์แกนิกฟาร์มก็พัฒนาเรื่องการปลูกผักสลัด ของเราของผมให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆหรืออะไรยังไงถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิกเลยใช้ดิน แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆก็มาเรียนรู้ปรึกษาผมได้แล้วก็อนาคต น่าจะภายในปีนี้ ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำให้ ความรู้ต่างๆของผมมันได้พัฒนาแล้วก็มันได้ต่อยอดของตัวเองนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพ แล้วก็จะพาแอวสุโขทัยสำหรับคนที่ อยากจะมาเที่ยวสุโขทัยแล้วก็อยากจะเรียนรู้การถ่ายภาพไปด้วยในตัวแบบตัวเองยังถ่ายรูปไม่เก่งยังใช้กล้องไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีกล้องตัวนี้ เป็นกล้อง mirrorless Fujifilm X-T 20กล้องตัวนี้นะครับของผมเป็น mirrorless เปลี่ยนเลนส์ได้แต่ผมมีเลนส์ตัวเดียว คร่าวๆก็คือจะใช้ ผมสามารถสอนเพื่อนๆได้เพราะว่าผมเคยสอนถ่ายรูปมาแล้วเกือบ น่าจะเกือบ10 ปีอะครับ เกือบ10 ปีในการสอนถ่ายรูปมา มีคลิปมีเว็บไซต์อะไรจนสุดท้ายก็คือ Facebook ต่างๆก็มาทำให้เว็บไซต์ต่างๆก็ค่อยๆยุบหายตายจากไป Photonovit ของผมก็ปิดตัวไปเหมือนกัน เพราะว่าคนเล่นน้อยลงแล้วก็มาเล่นกันในโลกของโซเชียลพวก Facebook มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยหลักๆมันก็เลย ไปอยู่ในโซเชียลหมดแต่ผมก็ยังมีเพจ ผมก็มีเพจ Photonovit อยู่เนี่ยครับ photonovit.com แล้วก็ AiSarn.com ไอสารสร้างภาพป่างิ้วบ้านเฮาอยากเล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมมีเยอะแยะในการสร้างเพจต่างๆแต่เพจแต่ละอย่างมันก็จะ มีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันไปก็ว่ากันไปครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับงานหลักๆของผมรายได้หลักของผมก็จะมาจากโลกออนไลน์นี่แหละแต่ในอนาคตผมอยากจะทำให้รายได้ในโลกออฟไลน์หรือ รายได้หน้าร้านหรือเกี่ยวกับผักสลัดของผมมีมากกว่าเดิมให้มากๆ เพราะฉะนั้น ผมก็จะต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็จัดสรรเรื่องเวลาให้ดีๆเพื่อที่จะเอาไป ทำในความฝันของเราแล้วก็ พัฒนา ปลาแอล AiSarn ปลาแอลสุโขทัยเนี่ยครับให้มันเกิดอะไรที่มากกว่า นี้ก็อาจจะเป็นแนวที่ใครที่สนใจเรื่องการเรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพหรืออยากจะถ่ายอะไรแนวไหนอย่างเงี้ยก็มาปรึกษาผมได้ ผมอาจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวถ่ายภาพต่างๆได้แล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆอย่างผมได้เรียนรู้ ไปด้วยกันในเรื่องของการถ่ายภาพได้ภาพสวยๆกลับไป ได้ภาพอะไรต่างๆกลับไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆรักและชอบถ่ายภาพไหมแล้วก็อยากได้ไกด์อยากได้คนใครสักคนเพื่อที่จะสอนถ่ายภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าอยากได้แบบนั้นก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 2475 คร่าวๆก็จะประมาณนี้ โดยหลักๆในช่วงของปีนี้ผมอาจจะ รวบรวมสถานที่บางอย่าง แล้วผมก็จะทำเป็น เขาเรียกอะไรทำเป็นแพ็กเกจ สำหรับพาเพื่อนๆเที่ยวถ่ายภาพ ว่าเพื่อนๆเที่ยวถ่ายภาพพาเที่ยวถ่ายภาพอุทยานแห่งชาติป่าคา กี่วันกี่คืนอะไรเงี้ยแล้วจะได้ประสบการณ์อะไรบ้างในการไปเที่ยวครั้งนี้แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรแล้วก็ได้สนุกได้เห็นจะได้ถ่ายภาพแนวไหนบ้างอย่างเงี้ยครับ ผมก็อาจจะ จัดทริปเป็นทริปเป็นทริปไปเป็นแพ็กเกจแพ็กเกจไปว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จะต้องมาช่วงนี้นะถึงจะดีได้ภาพสวยบรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ย หรือเทคนิคในการถ่ายภาพต่างๆแล้วก็ มา ไปถ่ายภาพไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ถ่ายภาพด้วยกันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมคิดไว้ ไม่ต้องกังวลเรื่อง ไม่จำเป็นจะต้องมีรถมาก็ได้นะครับขึ้นรถโดยสารอะไรต่างๆมาก็ได้ แล้วก็ มาติดต่อผมถ้ามาคนเดียวก็ขี่มอไซค์ไปด้วยกันแต่ถ้ามากันหลายคนก็อาจจะ หาจ้างเหมารถอะไรไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีซึ่งผมก็พยายามจะ ทำยังไงก็ได้ ให้ความรู้ที่ผมมีอยู่อะครับมันได้ใช้ประโยชน์มันไม่ได้ล้มหายตายจากไปจากเมื่อก่อนที่ผมอยู่กรุงเทพผมใช้ประโยชน์จากการถ่ายภาพเยอะมากผมไปถ่ายภาพมา ช่วงหยุดวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยผมจะไปถ่ายภาพต่างจังหวัดเยอะมากๆทีนี้ผมก็เลยคิดว่า ผมรักในการถ่ายภาพผมก็จะเอาการถ่ายภาพพวกนี้แหละครับมายึดโยงกับการท่องเที่ยวในสุโขทัยเพื่อที่ทำให้ได้เพื่อนๆคนที่รักในการถ่ายภาพเหมือนผมครับได้ภาพสวยๆกลับไป แล้วก็มีความสุขในการที่ได้มาท่องเที่ยวแล้วก็มาเจอผม มาทำความรู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คร่าวๆผมอยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นก็เลยคิดว่าอ่ะ ในเมื่อผมสมัยก่อนอยู่กรุงเทพมาเกือบ20 ปีแล้วก็เที่ยวถ่ายภาพมาทั่วไปหมด ไปมาหลายจังหวัดไปมาหลายที่มากๆแล้วตอนนี้ก็พอกลับมาอยู่บ้านก็เลยคิดว่า ถ้ามีใครสักคนที่รักการถ่ายภาพเหมือนเราอะครับแล้วมาแวะมาหาเราแล้วเราพาเที่ยวเขาเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกัน มันก็จะได้เยียวยาจิตใจผมด้วยแล้วก็มันก็น่าจะเยียวยาจิตใจเขาด้วยที่เขาได้กลับมาพักผ่อนอยู่ที่ต่างจังหวัดในราคาที่ถูกไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นไกด์ท้องถิ่นที่เราสามารถพาไปเที่ยวตามที่ต่างๆได้เพราะเราก็ พอที่จะชำนาญในเรื่องของสุโขทัยมาพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็อาจจะจัดสรรเวลา จัดสรรอะไรต่างๆเพื่อให้ได้ภาพต่างๆได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ โอเค อันนี้ภาพนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สูงนะครับ ก็ได้วิวภูเขาวิวเงาสะท้อนแม่น้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ได้คนตกปลา ก็ได้บรรยากาศสวยๆกลับมา โอเคครับ วันนี้ก็คร่าวๆก็จะมีแค่นี้ครับ ที่อยากจะมาพูดอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก็ถือซะว่าเรามาอัปเดตข่าวๆกันแล้วกันนะครับ ว่าตอนเนี้ย AiSarn มันจะไปทิศทางไหนแล้วมันจะไปยังไงต่อไปได้ แล้วก็ปีนี้มันจะเป็นยังไงต่อ เราทางผม AiSarn จะพัฒนาไปทางไหนต่ออะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ยังไงก็ฝากเว็บไซต์ AiSarn.com AiSarn เพจ Facebook AiSarn.com AiSarn สร้างภาพ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์ม AiSarn คลังความรู้ AiSarn ไปเอาสุโขทัยต่างๆไปด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกันด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆ ด้วยนะครับผมการกดถูกใจของเพื่อนจะส่งผลให้คนอื่นได้เห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วย โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ